โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ประมาณ สามสิบ ได้แล้วมั้งที่ผมเล่น ไอ ดี นี้มานะ เนี่ย อ่ะ ให้ดูประมาณ สามสิบสาม อ่ะ เพราะว่าวันที่ สามสิบ คือรูดี้นะ แล้วเกิดมาอีกสามวันละ ก็ถือซะว่าเป็นวันที่ สามสิบ แล้วกันนะ ของ ไอ ดี สายฟรีของผม ก็จะมาเช็คอินให้ดูว่า เนี่ย วันนี้ผมทำอะไรแล้วบ้าง แน่นอนว่าผมผ่านไอ้นี่ไปแค่แปดเองนะ ผ่านมังกรไปแปด แล้วก็ผ่านบัวสิบ แล้วก็ไฮน่าเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลย โอเคไหม ก็ทั้งหมดก็ประมาณเนี้ย เออ แล้วก็ผ่านถึงฝันร้ายหนึ่ง สิบห้าเก้าเนอะ สิบห้าเก้านี่คือผมขี้เกียจเล่นต่อ ผมก็เลยทิ้งไว้ที่สิบห้าเก้า เออ แล้วก็ฝันร้ายหนึ่ง แน่นอนว่าโถงธาตุก็เท่านี้เลย เนี่ย ไฟสิบ แล้วก็เก้าเก้าเก้าแปด อืม ไอ้พวกนี้เก้านี่ก็คืออาจจะผ่านสิบได้นะ แต่ผมขี้เกียจเล่น ผมก็เลยเล่นเก้าไป แล้วก็ตอนเนี้ย ผมเนี่ยไม่มีตัวจะต้องอัพแล้ว นะ เนี่ย ก็คือไม่มีตัวที่สำคัญสำคัญที่จะต้องอัพแล้ว ผมเลยเริ่มที่จะ ฟาร์มในส่วนของ อันนี้ คือถ้าเกิดใครเนี่ยเหมือนผมก็คือทำแบบนี้ก็อาจจะได้แหละมั้ง ผมไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะ แต่ผมอะฟาร์มธาตุสมมติผมถึงไฟเนี่ย ไฟสิบเนี่ย ถ้าเกิดถามว่าทำไมต้องเป็นไฟสิบ เพราะว่าไฟสิบเนี่ยง่ายสุด เห็นไหมนี่คือตัวละครที่ผมใช้นะ ใช้เป็นแบบทีมตีมังกรเนี่ยสามสี่ตัวตรงเนี้ย แล้วลีน่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลีน่าก็ได้นะ ใส่เป็นอีวานไปมันก็ผ่าน โอเคไหม เออ มันเป็นทีมเนี้ยมันก็ผ่าน ซึ่งมันผ่าน ผ่านมาได้ถึงแบบธาตุไฟสิบเลย ผมก็ฟาร์มธาตุไฟสิบไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดถามว่าฟาร์มธาตุไฟสิบทำไม ทุกๆวันมันจะเต็มเนี่ย ก็ฟาร์มธาตุไฟสิบ ใช่ไหม เนี่ย ผมก็เอามาอัพตัวละครสี่ดาวพวกเนี้ย เนี่ย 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 ที่ไม่ได้ใช้ ที่เป็นธาตุไฟ เออ เพื่อที่จะทำให้มันขึ้นไปเป็นหกดาว แล้วก็หกดาวเนี่ยไปกินเพื่อเจาะรูอีกทีหนึ่ง ผมทำอย่างเงี้ยวนมาสักพักหนึ่งละ ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะทำได้ละมั้งนะ อืม ประมาณนั้นเริ่มเหตุผลที่ว่าทำไมไฟผมสิบแล้วอันอื่นถึงไม่สิบก็เพราะว่าอันอื่นผมใช้วิธีฟาร์มเก้าเฉยๆ แล้วก็อันไหนสิบผมฟาร์มอันนั้นแล้วก็เอาไปกินตัว โอเค วัวเนี่ยก็ ของผมอ่ะมันมันมันผ่านไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันต้องผ่านแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำมั้ง น้อยมากเลย ทีมผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดของให้ดูแบบเร็วๆ เปิด status ให้ดูไม่ได้เปิดของ อีวานเนี่ยไม่ได้เจาะช่องดาบนะ ช่องอาวุธ ลีน่าก็เหมือนกัน ไอตัวนี้หนักเลย คือไม่ได้ปลดอะไรเลย คือแต่ที่มันผ่านไม่ร้อยอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่า damage ไม่พอนะ เพราะว่าดูเอสปาด้าของผม คือ damage เนี่ยมันล้นอยู่แล้วล่ะ อันเนี้ยดู คี damage สองร้อยหกสิบอ่ะ แล้วคีหกสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับ passive ที่ได้อีกสี่สิบนะ ก็คือเอสปาด้าผมอ่ะ ตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สัตว์เลี้ยงคี damage damage เนี่ยมันเกินมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นหลักก็คือเอสปาด้ามันตายเว้ยทุกคน เออ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าสุดท้ายสำหรับผมก็คือ ถ้าเกิดผ่านสิบไม่ร้อย แต่ผ่านเก้าร้อย ระหว่างฟาร์มเก้ากับฟาร์มสิบอ่ะ อันไหนฟาร์มเดียวกัน คำตอบก็คือฟาร์มสิบนะสำหรับผม เพราะว่า ฟาร์มเก้าอ่ะมันมีโอกาส drop ห้าดาว เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเห็นไหมฟาร์มเก้ามีโอกาส drop ห้าดาวแต่ฟาร์มสิบไม่มีแล้วต่อให้คุณจะแพ้เกือบครึ่งครึ่งอ่ะแต่สำหรับผมผมว่า หกดาวที่ได้มา ก็อาจจะยังคุ้มกว่าละมั้งนะครึ่งครึ่งอาจจะไม่ได้คุ้มเท่าไหร่แต่ผมประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงใช่ไหมหกดาวที่ได้มามันเลยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าหน่อยเออแต่อันเนี้ยตอนผมฟาร์มเก้าอ่ะรู้สึกแบบให้อารมณ์เหมือนร้อยครั้ง ได้ไออุปกรณ์ห้าดาวโง่ๆมาประมาณแบบสี่สิบอันแล้วก็อุปกรณ์ off ที่ใช้ไม่ได้มาอีกยี่สิบแปดเอ้ยไม่ใช่ได้มาอีกสามสิบอันซึ่งผมรู้สึกแบบถ้าอย่างนั้นน่ะสู้ไปฟาร์มอันนี้เลยดีกว่าไม่ต้องลุ้นห้าดาวแล้วก็ลุ้น off ที่มันสวยๆอย่างเดียวพอ ประมาณนั้นนะสำหรับ raid ผมก็เลยทำแค่นั้นแล้วมังกรเนี่ยก็เป็นตัวแรกที่ผมทำ ก็เลยแค่ผ่านมังกรไปให้มันผ่านให้ได้เฉยเออแล้วก็เอาของมังกรอ่ะมาทำลง มาทำลงวัวแล้วก็ต่อจากแล้วก็เอาของของวัวที่ฟาร์มได้มามาลงวัวอีกทีหนึ่งโอเคก็จะประมาณนั้นแล้วทีมผมที่ฟาร์มฝันร้ายอยู่ ก็จะบอกว่าทีมของผมเนี่ยมันโอเคเพิ่งเริ่มพอดีด้วยผมใช้เป็นเบลิก้าทีมหนึ่งนะซึ่งเบลิก้าของผมเนี่ยมัน damage ไม่พอที่จะฆ่าฝ่าประตูภายในสอง skill เออ ไม่มีของละก็เลยทำได้แค่นี้แหละใส่เบลิก้า หนึ่งตัวแล้วก็ใส่เป็นซิลเวสตาลงไปเนะ จริงๆแล้วอันเนี้ยซิลเวสตาถ้าเกิดใส่ skill บนมันจะเร็วกว่านี้อีกนะแต่ว่าช่างมันผมขี้เกียจแก้ เออเนี่ยเพราะมันฆ่าได้อยู่แล้วแล้วมันก็ chain แล้วก็พอเวลากดเข้ามาดูซิลเวสตาใส่ท่านี้ก็เท่ดีด้วยอีกทีมหนึ่งที่ผมใช้เป็นยอนทีตัวเดียวเลยยอนทีนี่ทรงพลังจริง นะแล้วก็อย่างที่เห็นว่ายอนทีผม ซี ห้า ละแต่ว่ากดตู้ไม่ทันนะอันนี้คือตู้เมลคีมาแล้วโอเคไหมก็คือกดตู้ไม่ทันปล่อยมา ซี ห้า ไปเดี๋ยวกดตู้ถาวรให้มันออกเป็นยอนทีอีกสักตัวได้ก็น่าจะ ซี หก ได้อยู่ ประเด็นหลักๆอ่ะของด่านฝันร้ายเนี่ยก็คือก็ damage ไม่พอนั่นแหละไม่ใช่อึดไม่พอนะแต่ว่าอย่างทีมเบลิก้ามันก็อึดไม่พอด้วยอ่ะอืมก็ยากอยู่แต่ผมฟาร์มแบบนี้แหละเผื่อได้แหวนนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ฟาร์มมาสองวันละ วันนี้ก็คือวันที่สามโอเคไหมก็คือฟาร์มช้านั่นแหละเพราะผมขี้เกียจเล่นเออตรงๆ อ่ะ ก็ได้แหวนมาทั้งหมดสี่อันจริงๆได้มาห้าหรือหกอันมั้งเออแต่มันเป็นแหวนขาวอีกสองอัน มั้งนะแล้วเนี่ยผมไปทำ orb ให้ยอนทีมาเออไปลองสุ่ม orb มาผมเพิ่งรู้ว่าแหวนของภาคเนี้ย ก็สามารถที่จะพัฒนาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เสริมพลังให้แหวน แล้วแหวนมันสามารถมีที่ orb ช่องสองได้ผมจำไม่ได้ว่าภาคแรกเนี่ยคือเวลาคือผมเล่นแป๊บเดียวอ่ะ เออผมจำไม่ได้ว่าภาคแรกอ่ะมันสามารถทำแหวนที่เป็นสอง orb ได้ตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ทำตั้งแต่เริ่มเลย โอเคไหม ก็ถือว่าเก๋กูดมากอยู่เหมือนกัน โอเคหอคอย แหมขี้เกียจเล่นทุกอย่างอย่างนี้แล้วคิดว่าหอคอยอยู่ชั้นอะไรอ่ะชั้นเก้าสิบไงไม่ได้ผ่านไปไหนเลย แล้วพอดีว่า ผมกำลังแบบเออกำลังขี้เกียจขี้เกียจแล้วแบบหอคอยมันก็อึดใช่ไหมเลยคิดว่าเออกดเมลคีไปหน่อยก็ดี แน่นอนว่าด้วยความที่ผมกดยอนทีไปจนหมดแล้วเนี่ยไม่มีเพชรกดเมลคีต่อว่ะทุกคน โอเคไหมเพราะผมไม่ได้ไม่ได้เมลคีมารีวิวใน พี วี พี ด้วยเสียใจมาก แต่ช่างมัน ทุกอย่างก็ทำได้แค่ช่างมัน เออปล่อยเมลคีไว้ตรงนั้นนะแล้วก็มาทีม พี วี พี ของผมสักหน่อย อะเพิ่งแพ้ลงมาเลย ป้องกันแพ้มั้ง ใช่ป้องกันแพ้ยาวๆเฮ้ยแพ้อะไรขนาดนั้นนะ แต่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงหกดาวนะก็ปล่อยเขาไป อ่ะทีมผมตอนนี้เป็นแบบนี้ละก็คือลีน่าเป็นสองดาว แล้วก็แน่นอนว่ายูชินเนี่ยถูกใช้งานหนักผมก็ยอมเจาะให้มันเป็นสองช่องสักทีนะหลังจากที่ผมไม่เคยเจาะมันเป็นสองช่องมาอยู่นาน โอเคแล้วก็ต่อด้วยวานเนซ่าวานเนซ่าก็แน่นอนว่ามี ซี หนึ่ง ละผมผมผสมแล้วได้หลุดมา ก็แน่นอนว่าอัพสกง skill ของเขิงแล้วก็ติดเป็นแหวนเลือดไหลให้มันอยู่ถ้าถามว่าทำไมติดเป็นแหวนเลือดไหลคำตอบก็คือ เออก็ติดไปอ่ะ โอเคแล้วนี่คือยอนทีของผมนะก็ status อัปเดตมาประมาณตรงนี้ละ อืมก็ได้เท่านี้ นะใส่เซตครีแล้วก็ต่อด้วยแหวนที่มีโอกาสตีแล้วติดหิน เออสามเซนติดหินแล้วก็ เพิ่มความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แรงมากไม่ได้ช่วยเลยเลยซิลเวสตาก็เป็นแหวนประมาณนี้ของก็เป็นของชิ้นเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วก็เป็นโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ ลด buff หนึ่ง turn ก็คือตีแล้วเร่งหนึ่ง turn อ่ะผมเผื่อว่าแบบตอนสุดท้ายเหลือซิลเวสตายืนกับแทโอแล้วซิลเวสตา ตีออกไปแล้วพอดีเร่งแทโอได้หนึ่ง turn แล้วทำให้ชนะได้ ไปไปดูสักเกมแล้วกันนี่คือชีวิตหลัง ห้าพัน นะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อยู่ ห้าพัน ได้ตลอดโอเคป่ะผมตก ห้าพัน แล้วก็ขึ้นมา ห้าพัน ใหม่สลับไปอย่างเงี้ยก็คือยังยืน ห้าพัน ไม่ได้นั่นแหละ แต่ว่ายืนไม่ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทำช่องไม่ครบด้วยแหละมาเริ่มกันเลยฝั่งผมแน่นอนว่าเริ่มก่อนนะเพราะว่าของเปลี่ยนมาใหม่ความเร็วเป็นหนึ่งเก้าเก้าแล้ว cancel ตัวเปิดของฝั่งฝ่าตูไปได้หมดนะตีไปอีกครั้งครั้งหนึ่งแม่ไอรินเสียชีวิตแรกแทโอ ซี เจ็ด ใส่ skill มาแน่นอนว่าติดบล็อกไปที่ของฝั่งผมนะ มาแล้วไซเวซ่าใส่ skill ไปฆ่าใครไม่ได้เลยอย่างนี้ ลีน่าตายไปก่อนแล้วเอสใส่ skill ข้างบนอันนี้ก็คือจ๊อกเกาะทีมผมอันนี้ก็อาจจะแย่เล็กน้อยนะ มาแล้วซิลเวสต้าใส่ skill ซัดไปเรียบร้อยแทบจะกวาดลานพ่อติด cap เลือดหนึ่งมันใส่แหวนเลือดหนึ่งมา แน่นอนว่าอีวานออก skill แบบนี้ก็คือเราไปจิ้มไปใส่ไอ แซโอแทโอไม่ตายเรียบร้อยแทโอติดช็อตแทโอได้ตายไปแล้วอันนี้ โอเคยอนฮีก็ตีปอแปะ ก็แน่นอนแหละว่าทุกคนตรงนี้ก็เริ่มมีแหวนแล้วเพราะผมก็มีแหวนนะเออเพราะฉะนั้นก็คนทุกคนตรงนี้คงมีแหวนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ถือว่าผมโชคดีกว่า ที่นายทำอะไรไม่ได้แทโอถ้าเกิดใส่ skill อีกสักสองทีนี่ทีมผมอาจจะระเบิดทั้งทีมเลยก็ได้นะ มาไปดูสักเกมแล้วกันมันว่ะ มาตอนนี้ฝ่ายตูได้เริ่มก่อนหนึ่งเก้าเก้าก็ไม่ได้เริ่มก่อนโอเคยอนฮีฝั่งฝ่ายตูปาหลับมาหลับยอนฮีฝั่งผมไปได้เอาอย่างนี้เสียแล้วฮะ แล้วตีไปโอ้โหไม่ตายค่ะกะว่าถ้าเกิดได้ตีอลิสให้มันตายเนี่ยก็จะดีมากนะแล้วโดนปาดมาจังหวะนี้ยอนฮีฝั่งผมตายไปเลยเพราะว่าวอยไม่ได้อัพมานะก็มีวอยแค่นี้แล้วยิง skill ลบ buff ห้าเป้าไปยังติดอ่าเกราะของไอตัวแทโออยู่ติดวอยชิลโดนฟันคืนมาจังหวะนี้อันนี้น่าจะจบแน่นอน คือช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบนี้จริงๆนะส่วนของผมตอนนี้ก็คือ ใครได้เปิดก่อนเนี่ยแทบจะเรียกว่าชนะได้เลยนะ ฉะนั้นผมจริงๆแล้วก็สมควรที่จะเจาะช่องให้มันครบแล้วก็ทำ speed ให้มันได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะ อืมประมาณนั้นประมาณนั้น arena ผมก็ประมาณนี้โชว์คือด้วยแหละโชว์เกมแพ้เกมชนะพอดี โอเคอันนี้ก็คือมาเป็นคลิปอัปเดตว่าสายฟรีสามสิบวันเนี่ยได้ประมาณไหนนะสำหรับผมสำหรับผมด้วยนะเพราะว่ามันมีคนที่สายฟรีสามสิบวันไปไกลกว่านี้มากแล้วโอเคไหม อืมส่วนผมก็เล่นแบบขี้เกียจขี้เกียจนิดหน่อยเข้ามาแล้วกด auto แล้วก็มานั่งดู พี วี พี นั่งพากย์เฉยๆเดี๋ยวค่อยไปเอาจริงตอน global แล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพบเจอกับผมได้ใหม่นะในคลิปภาคภาคของ Seven Knights นะภาค Arena อืมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ